ห้า วิธีสะกดลูกค้าให้ซื้อโดยไม่รู้ตัว คือการสะท้อนอิริยาบถลูกค้า ให้เราทำคล้ายๆกับลูกค้า หนึ่ง ท่าทาง ทำท่าทางให้เหมือนกับลูกค้า ถ้าลูกค้ากอดอก เราก็กอดอก ถ้าลูกค้าโน้มตัวไปข้างหน้า เราก็โน้มตัวไปข้างหน้า เหมือนเป็นพวกเดียวกัน ลูกค้าจะได้รู้สึกไม่อึดอัด สอง น้ำเสียง จูนคลื่นให้คล้ายๆกับลูกค้า สาม เลือกใช้คำให้เหมือนกับลูกค้า จะได้ดูเป็นกันเองกับลูกค้า เช่น ใช้คำว่ากินข้าว รับประทานอาหาร หรือคำว่าทาน สี่ แววตา ควรสบตากับลูกค้าบ้าง หรือหลบบ้าง จะได้ดูว่าลูกค้าเป็นคนแบบไหน ห้า จังหวะการพูด ถ้าลูกค้าพูดช้า เราก็ควรปรับให้ตรงกับลูกค้า แม้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิต เราก็สามารถมองในแง่ดีได้ มองว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นแบบไหน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชเอียดด้วยนะคะ